เจาะข้อมูล Riyo Reaper นักเก็บกวาดสุดโหดใน Gachiakuta ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตาม แล้วลองไปฟังกันครับ ริโยได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเก็บกวาดที่เก่งกาจทั้งที่เธอยังเป็นเด็กอยู่เลย เรียกว่าอายุน้อยร้อยประสบการณ์ เพราะก่อนที่ริโยจะมาเป็นนักเก็บกวาดเนี่ย เธอเคยเป็นมือสังหารมาก่อนทำให้ริโยมีความสามารถในการต่อสู้ เชี่ยวชาญในการใช้หลวงพ่อโป้ง โหดถึงขนาดเลือกได้ว่าจะยิง หรือเลี่ยงจุดสำคัญของเป้าหมายก็ได้ อีกอย่างที่เป็นจุดเด่นและโหดมาก คือจิงกิของริโยครับ ที่มีชื่อเรียกว่า The Ripper มันคือกรรไกรขนาดใหญ่ ที่มีพลังการทำลายล้างสูง ริโยจะใช้ขาในการควบคุม The Ripper ได้อย่างคล่องแคล่ว เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของเธอเลยครับ การจะหลบการโจมตีของ The Ripper ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะเมื่อเราหลบได้ครั้งหนึ่งแล้วริโยจะพับ The Ripper กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นการโจมตีแบบต่อเนื่อง ถ้าจะหลบ The Ripper ให้พ้น เลยจำเป็นต้องหลบให้ได้ถึง สอง ครั้ง เพราะแบบนี้แหละครับริโยที่มีทั้งประสบการณ์ และจิงกิ เธอเลยเป็นนักเก็บกวาดที่โหดมากๆ แต่เห็นเก่งแบบนี้ เธอไม่ชอบแมลงสาบเลยครับ แล้วเพื่อนๆ ให้คะแนนความเก่งของริโยกี่คะแนนเต็ม สิบ ลองพิมพ์พูดคุยกันดูนะครับ และฝากเอาไว้ด้วยกับ Gachiakuta วันนี้ทางสตรีมมิ่ง